โอ้ย โอ้ยแม่ให้ตื่นตั้งแต่เช้าเลย นกร้องเสียงดังเจ้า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  จับแดกมึงเลยได้ไหมเนี่ย ก้าก้ามึงใจเย็นดิกูก็นกเหมือนกันไอสัตว์ เฮ้ยไอ้นั่นใครอะ
วันนี้วันตาของเจ้าเว่ยเชาเทียน เย่นะบ่พี่ที่เลย ที่นี่คือถิ่นของข้า เจ้าเป็นคือข้า
ฮะ มันพูดอะไรวะนั่น
ก้าก้ามึงมาเฟี้ยวชิบหายเลยกูว่าสคริปต์ไม่มีนะ
ไอ้กี้มึงฟังกูนะ สคริปต์กูไม่ได้ให้มึงเปิดเพลง
เอาเหรอขอโทษ ขอโทษทีนะ
ว่าแต่คุณมาที่นี่มีอะไรหรือเปล่าครับ
ดีใจในหาไปน้อง不就พี่หน่อยไปแล้ว
ไม่ใช่ว่าเราจบกันไปนานแล้วเหรอครับไอ้เรื่องนั้นอะ
พี่ไม่จบหาไปน้องน้อง做比困牛呢
แต่มันก็นานมาแล้วนะครับ
มันไม่นานครับน้องวันพุ่งเมื่อวานนะ
ก้าก้าก้าไอ้ลุยมันถือไม้แล้ววิ่งสิวิ่ง
ฮัลโหลครับจะหนีไปไหนครับน้อง
ไม่เอาอย่าตามผมสิ
น้องมึงแล้วคุยได้แล้วนะครับน้อง
เลิกตามได้แล้วมันมืดค่ำแล้วนะ
น้องพี่ขอแล้วน้องน้องปาพี่บนโตแล้วน้องน้อง น้องอย่ารีบน้องน้องใจเย็นน้อง
กว่าจะหนีพ้น เออขอโทษครับลุง จะว่าไปลุงเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ เหมือนจะโดนไปหลายช็อตเอาเรื่องเลยนะครับ พอดีผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจนะลุง ลุงบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นอันตรายอะไรหรือเปล่า ผมขอโทษนะครับลุง ขอโทษจริงๆนะครับลุง
ลูกพ่อมึงสิ กูพ่อมึงไอ้เด็กเปรต
อ้าวพ่อเหรอ ไม่ใช่ว่าพ่ออยู่ที่หาดใหญ่เหรอ?